คุมเบาหวานให้ดีได้ด้วยการนับคาร์บ การควบคุมน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานจะช่วยลดอาการและช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการเป็นโรคเบาหวาน รวมถึงจะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่านอกจากการควบคุมอาหารที่มีน้ำตาลสูงแล้วนั้นนะคะ การนับคาร์บเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นค่ะโดยปกติแล้วอะค่ะ เมื่อเวลาที่เรารับประทานอาหารเข้าไป ร่างกายจะได้รับพลังงานจากสารอาหารหลายชนิด ได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน แต่จากสารอาหารที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ คาร์โบไฮเดรตจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วที่สุดและมากที่สุด ดังนั้นวิธีการนับคาร์บจึงเป็นวิธีสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดีค่ะการนับคาร์บหรือการนับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นเทคนิคสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเบาหวานควบคุมน้ำตาลได้ดีทำให้ผู้ป่วยเนี่ยวางแผนการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อได้อย่างเหมาะสม และผู้ป่วยเบาหวานนะคะควรที่จะทราบว่าอาหารชนิดใดบ้างที่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นค่ะคาร์โบไฮเดรตหรือเรียกย่อๆว่าคาร์บเนี่ยนะคะก็คือเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วหรือเราบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานค่ะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้แก่คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนสำหรับคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเนี่ยเป็นกลุ่มอาหารที่เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้อย่างรวดเร็วเช่น น้ำอัดลม น้ำหวานต่างๆ เครื่องดื่มชูกำลัง หรือกาแฟเย็น ดังนั้นอาหารในกลุ่มนี้นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ส่วนอาหารในกลุ่มถัดไปก็คืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตกลุ่มเชิงซ้อน ได้แก่ข้าวแป้ง ธัญพืช ผักและผลไม้ คาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้นะคะ จะถูกดูดซึมและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้ากว่า อีกทั้งยังมีใยอาหารเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมากกว่า ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ควรจะเลือกรับประทานอาหารในกลุ่มประเภทคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน และควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เมื่อพูดถึงการนับคาร์บนะคะ หนึ่งคาร์บหรือ หนึ่ง ส่วนเนี่ยจะเท่ากับ สิบห้าถึงสิบแปด กรัมของคาร์โบไฮเดรต ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ควรจะทราบว่าอาหารชนิดใดบ้างที่มีคาร์โบไฮเดรตและมีคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเป็นหนึ่งคาร์บ อาหารประเภทอะไรบ้างที่มีส่วนประกอบหลักเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ กลุ่มแรกเลยเป็นกลุ่มของข้าวแป้งนะคะ โดยหนึ่งคาร์บเนี่ยจะเท่ากับข้าวสวยหรือข้าวกล้องหนึ่งทัพพี หรือหากเราแลกเปลี่ยนกับอาหารในหมวดเดียวกันนะคะ ข้าวเหนียวครึ่งทัพพีจะเท่ากับหนึ่งคาร์บ หรือขนมปังหนึ่งแผ่นที่เป็นขนมปังขาวหรือขนมปังโฮลวีตเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งคาร์บเหมือนกัน ถ้าอย่างเป็นฟักทองนึ่งหรือเผือกนึ่งมันนึ่งหนึ่งทัพพีเท่ากับหนึ่งคาร์บ โดยปกติแล้วอะค่ะจะแนะนำให้ทาน หกถึงแปด ส่วนหรือ หกถึงแปด คาร์บต่อวัน แต่ในสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน แนะนำว่าควรจะปรึกษากับนักกำหนดอาหาร เพื่อให้ทราบถึงรายละเอียด ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ควรจะได้รับในแต่ละวันนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะก็จะเป็นในกลุ่มของผลไม้ ผลไม้หนึ่งส่วนเท่ากับหนึ่งคาร์บ เช่นผลไม้ชิ้นยาว หั่น หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำเท่ากับหนึ่งคาร์บ หรือผลไม้ที่เป็นลูก หนึ่งลูกขนาดเท่าหนึ่งกำปั้น จะปริมาณเท่ากับหนึ่งคาร์บ เช่น แตงโม หรือมะละกอ หั่นชิ้นเล็กพอดีคำ หกถึงแปด ชิ้น ปริมาณเท่ากับหนึ่งคาร์บค่ะ หรือถ้าอย่างเป็นส้มก็จะส้มหนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งคาร์บ กล้วยน้ำว้าหนึ่งลูกเท่ากับหนึ่งคาร์บ หรือฝรั่งหนึ่งผลเล็กเท่ากับหนึ่งคาร์บค่ะ แนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ รับประทานผลไม้ประมาณ สองถึงสาม ส่วนต่อวันค่ะ อาหารในหมวดถัดไปนะคะ ก็คือนมและผลิตภัณฑ์จากนม หนึ่งคาร์บเท่ากับนมรสจืด หนึ่ง กล่อง หรือนมพร่องมันเนยรสจืด หนึ่ง กล่อง หากเป็นโยเกิร์ตเนี่ยก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หนึ่ง ถ้วยเล็กสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน และมีโรคประจำตัวเป็นโรคไขมันในเลือดสูง แนะนำให้เลือกดื่มเป็นนมพร่องมันเนยรสจืดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเครื่องดื่มทุกชนิดที่มีน้ำตาล เช่น น้ำหวาน น้ำอัดลม กาแฟเย็น หรือเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะคะ เมื่อดื่มเข้าไปจะส่งผลทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยน้ำตาล สาม ช้อนชา เท่ากับ หนึ่ง คาร์บ แนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทุกชนิด และปริมาณน้ำตาลที่แนะนำต่อวันนะคะ คือไม่ควรเกิน หก ช้อนชาต่อวันค่ะ และหมวดสุดท้ายนะคะ เป็นหมวดของขนมหวานและเบเกอรี่ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานไทยหรือเบเกอรี่ ต่างก็ให้พลังงานสูง ไม่ว่าจะเป็นไขมันหรือคาร์โบไฮเดรต จึงแนะนำให้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ทานในปริมาณที่น้อยค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานควรที่จะอ่านฉลากโภชนาการทุกครั้ง เพื่อช่วยในการวางแผนการรับประทานอาหาร เพื่อให้ทราบว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆ มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ จะเห็นได้ว่าการนับคาร์บเนี่ยเป็นวิธีที่สำคัญที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเบาหวาน ควบคุมน้ำตาลได้ดี และเป็นไปตามเป้าหมายของการรักษานะคะ นอกจากการควบคุมอาหารแล้วนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานควรรับประทานยาให้สม่ำเสมอ และเพิ่มการออกกำลังกาย เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลให้เป็นไปตามเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ โดยท่านสามารถเข้ารับคำปรึกษาได้ที่คลินิกโรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อ โรงพยาบาลมหาชัยสองค่ะ